โอ้ย กูว่าแล้วอีแม่เสี่ยวมึงเฮ็ดบักแตงแนวใดมันคือบ่งามตายมันตะบุล่ะ โอ้ย เฮ็ดส่ำนี่อย่าเฮ็ดเลยเฮ็ดส่ำนี่นะ เฮ้ย โอ้ย รถไถคือมาคันโก้คันงามแท้น้อ โอ้ยคือเป็นตาจับตาบายเป็นตาขึ้นเป็นตาขี่แท้น้อนี่น้อ โอ้ย ไปขออั่น แม่เสี่ยวกันนะ ลองเบิ่งนะนี่ลองเบิ่งนี่อยู่เรือนมันละบ่มีคือเขาเว้ยเฮ็ดจั่งใดเด้สิได้ขึ้นได้จับได้บายคือเขา ไปขอแม่เสี่ยวอั่น ขึ้นขี่มันก่อนนะ โอ้ยเสี่ยวอยู่พอดีตอนนี้แม่เสี่ยวแม่เสี่ยว
โอ้ย
โอ้ย
มาหยังอีกล่ะ
เจ้าเฮ็ดอิหยังก่อเดี๋ยวนี้เจ้านอนอยู่บ่
นอนนี่
โอ้ยอันแม่เสี่ยว
อีหยังล่ะ
ให้ข้อยจับให้ข้อยบายให้ข้อยขึ้นขี่แหน่เป็นหยัง
โอ้ยบักอันนี้ อยู่บ่กินมึงสิมาขอขึ้นขี่กูอีกจังไหน
อุ้ยก็ล่ะขอ ขอจับขอบายขอขึ้นขี่น่ะนะ
จับ
เออ
มาบายนี่ ขึ้นขี่พร้อม
โอ้ยก็ขึ้นขี่แล้วเนาะ
ป้าบ่ผัวกูไปยามห่วงอยู่มันสิด่ามึงนะนี่
โอ้ยก็ขอจับขอบายขึ้นขี่คราวเดียวก็บ่ได้บ
บ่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 เป็นบ้า
่ เจ้าคือสิแพงแท้
ผัวกูมันไปยามบ่วงโดนเติบแล้วเดี๋ยวมันก็ง้อมามึงสิถือค้อนมันนั่นติ
เออก็หน่อยเดียวข้อยก็อยากลองเบิ่ง
บ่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 ได้บ่ได้มื้อนี้มื้ออื่นนั่นได้แต่ว่ามื้อนี้บ่ได้มื้อนี้ผัวกูมาหานำ
ให้ข้อยลองเบิ่งแหน่บ่ได้บ่แม่เสี่ยว
บ่ จังได๋ก็ขึ้นบ่ได้ สิขึ้นจังไดล่ะ
โอ้ย
ก็ยังว่าผัวมานำ
ให้ข้อยขึ้นขี่แหน่ก็บ่ได้ให้ข้อยจับให้ข้อยบายแหน่ก็บ่ได้เอ้ย
โอ้ ยมันละบ่แม่นแนวสิมาจับมาบายกันยังไง
มันแพงคือสิตายนี่เจ้านี่เอ้ยขี้ถี่
ขี้ที่หยังคือบ่ไปบายเมียเจ้า
ไปว่าเฮ็ดหยังล่ะเมีย
ขึ้นขี่เมียเจ้าพุ่น
ของ เมียข้อยมันบ่มีข้อยก็บ่มีมีแต่เจ้านั่นมี
บ้าบ่อีนั่นมันก็มีน้องมันก็มีนี่อีมันก็มี
ฮะ ไปเว้าอิหยังเรื่องอันนั้นข้อยบ่ได้เว้าเรื่องนั้นเจ้าคิดไปฮอดไส
แน่
นี่ขี่นี่นี่แม่เสี่ยวนี่ขึ้นรถไถนี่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  ขึ้นรถไถ
ขี่นั่น
เออ
โอ้ยรถไถ
เออ
โอ้ยหามึงเอ้ยนี่ขี่นี่ขี่นี่
แล้วเจ้าสิคิดไปฮอดไส
กูว่ามึงอยากบ้ายนมกู
เฮ้ย เนี่ยเบิ่งหุ่นส่ำนี่จั่งซี้นี่บ่ไผสิไปอยากบายของเพิ่น
อุ๊ยมึงอย่าดูถูกเด้
เฮ้ย สรุปแล้วสิให้ขี่บ่สิให้จับให้บายอยู่บ่
อุ๊ยกะลารถไถขี่โลดบ้ายโลดบ่แพง
ข้อยก็ข้อยก็อยากลองเบิ่งลองขับเบิ่งนั่งขี่เบิ่งอะนะ
โอ
ห่าข้อยอยากได้คือเจ้า
้ โอ้ไปไปไปกูบ่แพงดอกคันว่ารถไถไปขี่ไปขับไปยังไงก็ไป
โอ้ย น่ะเบิ่งคิดไปฮอดไสล่ะสมองอะเนาะสมองสมอง
โอ้ย กูก็ว่าแต่สิขี่อีหยังติ นึกว่าให้บายให้ขี่นี่กูว่าแต่สิมาบายของกูโอ้ย